สวัสดีครับ ผมต๊อดจาก iPhonedroid dot net วันนี้มีสมาร์ทโฟนรุ่นพิเศษนะครับที่จะมาแกะกล่องให้ดูกัน ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นที่แรก ๆ ในไทยเลยครับ และสมาร์ทโฟนที่เรากำลังพูดถึงตอนนี้นั่นก็คือ realme GT Neo สอง Dragon Ball Edition เครื่องนี้นั่นเองครับ สำหรับแฟนๆ Dragon Ball เห็นแล้วต้องอยากได้กันแน่นอนครับ ซึ่งจะเห็นว่าตัวกล่องนะครับมีความสวยงามและก็เท่มากๆเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูข้างในตัวกล่องเรามาดูรอบๆตัวเครื่องกันก่อนนะครับ realme GT Neo สอง Dragon Ball Edition ตัวนี้นะครับ ก็เป็นการจับมือกันระหว่าง realme แล้วก็การ์ตูนเรื่อง Dragon Ball Z นั่นเองครับ ซึ่งฝากล่องด้านหน้าตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามีรูปของ Goku หรือว่าโงกุนที่เรารู้จักกันในตอนเด็กนะครับทำให้ตัวกล่องของรุ่นนี้นะครับมีความสวยงามและก็เท่มากๆเลยครับ ที่มุมกล่องตรงนี้นะครับจะมีชื่อรุ่นของ Neo จี ที สอง นะครับแล้วก็เป็นภาษาจีน เพราะว่ารุ่นนี้นะครับเปิดตัวที่ประเทศจีนอย่างเป็นทางการแล้วนั่นเองครับและตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปของ Goku หรือว่าโงกุนนั่นเองครับซึ่งก็จะเป็นรูปตอนที่ยังไม่เป็นซูเปอร์ไซย่าและก็ตอนเป็นซูเปอร์ไซย่าครับและตรงนี้ก็จะมีคำว่า realme นะครับซึ่งก็เป็นชื่อแบรนด์ของรุ่นนี้นั่นเองครับอีกด้านหนึ่งของตัวกล่องนะครับก็จะมีคำว่า realme นะครับแล้วก็ X กับ Dragon Ball Z นะครับซึ่งก็เป็นการจับมือกันครั้งแรกระหว่าง realme แล้วก็การ์ตูนเรื่อง Dragon Ball Z นั่นเองครับอีกด้านหนึ่งของตัวกล่องนะครับก็จะมีรูปของ Goku ทั้งสามร่างด้วยกันครับแล้วก็จะมีคำว่า Dare to Live นะครับซึ่งก็เป็นสโลแกนของแบรนด์ realme นั่นเองครับแล้วก็ที่ด้านหลังกล่องนะครับก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับรุ่นนี้นะครับก็จะมีพวก อี เอ็ม ไอ ต่างๆ แล้วก็ความจุตัวเครื่องครับซึ่งรุ่น realme GT Neo สอง Dragon Ball Edition ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นที่มีแรมขนาด สิบสอง กิกะไบต์ นะครับและก็ความจุตัวเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ครับยังไม่หมดแค่นั้นนะครับเพราะว่าอีกด้านหนึ่งของตัวกล่องนะครับก็จะมีรูปของอุปกรณ์ค้นหา Dragon Ball นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นเรดาร์ในการค้นหา Dragon Ball ทั้ง เจ็ด ลูกนั่นเองครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นรอบๆตัวกล่องของ realme GT Neo สอง Dragon Ball Edition ครับต้องบอกเลยนะครับว่าแฟนๆ Dragon Ball ต้องอยากได้กันอย่างแน่นอนครับหลังจากดูรอบๆตัวกล่องกันแล้วเดี๋ยวเราไปแกะดูด้านในกันเลยครับว่ามีอะไรให้บ้างครับ ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆครับสำหรับการแกะกล่องสมาร์ทโฟนครั้งนี้ครับเพราะว่าเป็นรุ่นที่ยังไม่เข้ามาวางจำหน่ายในไทยนั่นเองครับเปิดกล่องออกมานะครับก็จะเจอกับ นี่เลยครับ กล่องกระดาษพิเศษนะครับที่มีรูปของ Goku อยู่บนฝากล่องแบบนี้ครับแล้วก็ตัวภาพที่อยู่บนกล่องตัวนี้นะครับก็จะมีความเงาวิ้งวิ้งแบบนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับว่าเขามีอะไรให้บ้างครับอันแรกนะครับก็จะเป็นการ์ดพลังเทพเจ้ามังกรครับแล้วก็จะมีชื่อรุ่น GT Neo สอง ตรงนี้นะครับส่วนด้านหลังของการ์ดนะครับก็จะมีโลโก้เรื่อง Dragon Ball Z ครับชิ้นต่อมานะครับก็เป็นสติกเกอร์ realme นะครับที่มีรูป Goku ตอนเป็นซูเปอร์ไซย่าครับอันนี้นะครับก็จะเป็นสติกเกอร์อีกแผ่นหนึ่งครับก็มีเทพเจ้ามังกรครับแล้วก็มีสติกเกอร์ตัวละครจาก Dragon Ball Z อีกสองแผ่นนะครับใครที่เป็นแฟน Dragon Ball ต้องบอกเลยว่าจะถูกใจชิ้นนี้มากๆแน่นอนครับแล้วก็มาถึงพระเอกของกล่องนี้นะครับก็คือตัวเครื่องของ realme GT Neo สอง Dragon Ball Edition ตัวนี้ครับ เดี๋ยวขอพักตัวเครื่องไว้ก่อนครับ ไปดูอุปกรณ์เสริมต่างๆที่เขามีให้ก่อนครับ อุปกรณ์เสริมภายในกล่องอันแรกนะครับ ก็จะมีสายชาร์จ ยู เอส บี Type C ครับ อันนี้ก็จะเป็นเคสนะครับ ก็จะเป็นเคสแบบนิ่มๆแบบนี้ครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จแบบ Super Dart นะครับ ก็ชาร์จเร็วได้สูงสุด หกสิบห้า วัตต์ครับ อันนี้เป็นเข็มจิ้มถาดใส่ซิมนะครับที่พิเศษก็คือมีโลโก้ของ Dragon Ball Z อยู่ด้วยครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์ภายในกล่องของ realme GT Neo สอง Dragon Ball Edition ครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวเครื่องของรุ่นนี้กันต่อเลยครับ และนี่นะครับก็คือฝาหลังของ realme GT Neo สอง Dragon Ball Edition ครับจะเห็นว่าฝาหลังจะเป็นโทนสีส้มนะครับ แล้วก็มีแถบคาดสีน้ำเงิน ซึ่งก็เป็นโทนสีเดียวกันกับชุดของ Goku นั่นเองครับ บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีโลโก้ของสำนักผู้เฒ่าเต่านะครับถัดลงมาก็จะเป็นโลโก้ของ realme แล้วก็ที่ฝาหลังของรุ่นนี้นะครับ ยังมีลวดลายที่เสริมเข้าไปให้ดูสวยแล้วก็เท่มากๆด้วยครับ ดีไซน์ของฝาหลังนะครับยังออกแบบมาให้เป็นแบบ ทรี ดี Curve นะครับ ก็คือมีความโค้งบริเวณขอบตัวเครื่องตรงนี้นะครับ ซึ่งช่วยให้เรานะครับจับใช้งานได้ถนัดมือมากยิ่งขึ้นครับ ตรงนี้จะเป็นกล้องหลังนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สาม เลนส์ครับ โดยกล้องหลักนะครับ มีความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลครับ แล้วก็จะมีเลนส์ ultra wide แปด ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซลครับ แล้วก็ขอบตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดครับ ได้เห็นดีไซน์ของรุ่นนี้กันไปแล้วต้องบอกเลยนะครับว่าสวยงามและก็เท่มากๆจริงๆครับ ใครที่เป็นแฟนดราก้อนบอลน่าจะถูกใจรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเปิดตัวเครื่องดูด้านในกันต่อนะครับว่ามีความพิเศษอะไรให้อีกบ้าง และตอนนี้นะครับเราก็เปิดเครื่อง realme GT Neo สอง Dragon Ball Edition ได้แล้วครับ ซึ่งรุ่นพิเศษนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับธีม Dragon Ball ด้วยครับ ไอคอนแอปต่างๆนะครับก็จะเป็น Dragon Ball ทั้งหมดครับ ซึ่งก็จะเป็นโทนสีส้มและก็สีน้ำเงินนั่นเอง แล้วก็มี Wallpaper ที่เป็นรูปของ Goku ให้เลือกใช้งานหลายรูปด้วยครับ และเมื่อเราปัดจากแถบด้านบนลงมาแล้วเลือกเปิดใช้งานโหมด จี ที ก็จะมีแอนิเมชันของ Dragon Ball เจ็ด ลูกโผล่ขึ้นมาครับ และอีกหนึ่งความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือเวลาเราเสียบชาร์จก็จะมีแอนิเมชันโผล่ขึ้นมาแบบนี้ครับ ซึ่ง realme GT Neo สอง Dragon Ball Edition ก็รองรับการชาร์จเร็ว Super Dart หกสิบห้า วัตต์ครับ แฟนๆ Dragon Ball ที่ถูกใจรุ่นพิเศษรุ่นนี้ อย่าลืมกดไลค์และก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ช่วยกันกดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันครับ